ไอติมทอด สวัสดีครับคุณผู้ชม ดูส่วนผสมกันเลยครับ ทำเกล็ดขนมปังกันครับ ตัดขอบขนมปังเตรียมไว้ห่อไอติมครับ เสร็จแล้วตั้งน้ำมันให้ร้อนรอไว้เลยครับ ขั้นตอนการปั้น ให้ทำเร็วหน่อยนะครับ ถ้าทำแบบผมนี้ ก็ดูจะช้าไปหน่อยครับ ใช้แผ่นขนมปังห่อไอติมให้มิด ทำรูปทรงตามชอบ บีบให้แน่นเลยครับ ชุบไข่ เกล็ดขนมปัง จากนั้นนำไปทอดด้วยไฟแรง ใช้เวลาทอดให้น้อยที่สุดครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ